วันนี้เราพามาดูความน่ารักของสองหนุ่มกระทิงและพล คู่นี้เขาสายฮาค่ะ
สายฟ้าพายุกินอะไรเข้าไปบ้างคะเนี่ยอ่าทำไง
กินโรตีไปแล้ว
Keep character
กินโรตีไป
แล้วทำไง
เดี๋ยวดูยุวิดพื้นนะ
เอ๊ะ
ดูนะ แบบนี้นะ
ยังไงเนี่ย
ทำอย่างนี้
อ่าแล้วก็ลงไป
ยังไม่เห็นเลยสายฟ้าบอก
ทีแบบนี้
อายุสายฟ้า
แต่ถ้า advance ขึ้นอีก
สายฟ้าทำไม่เป็น
แบบนี้
สายฟ้าทำไม่เป็น
เราก็
หายไปไหนแล้วอ่ะ
เมื่อยแล้ว
อีกรอบได้ไหมอ่ะ
ให้ดูแล้วกัน กินโรตีไปทำไม ต้องพูดด้วยนะ มันจะได้หายเหนื่อย กี่ชิ้นสองชิ้น โอ้ยจะหมดไหมเนี่ย
ตบมือด้วยลูกอึ๊บเอ้ยแกเล่นไอ้นี่ไหม TikTok เพลงนั้นอะ
มือเดียวมือเดียว ได้เหรอ ชัดดีกว่า
อุ้ยโทษ ลืม record ทิ้งเอาใหม่
เอาจริงเหรอ
เออ เอาใหม่อีกทีหนึง
เฮ้ย อันนี้เอาวิ่งหล่อๆเลย เดี๋ยวดูดูวิ่งหล่อ
ได้ตั้งแต่แรกแล้ว
ๆเขาก็รู้หมดเลย
อ่ะ หล่อหล่อหนึ่งหล่อหล่อหล่อ
ดูดูดูสิบทีเบา
อืมอือหืออื้อหือสุดยอด
อย่างนี้ป่ะอย่างนี้ป่ะฮึบหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสองสองหนึ่ง
อ่ะทำคู่ทำคู่ทำคู่อ่ะทำคู่
เออ ถ้าคำคู่สู้ตายเลยเชื่อไหมแม่
ๆ ดูดิ
อ่ะพี่พลพี่พลทำทำคู่
มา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 
โหทำตอนผมจะหมดแล้วอะไม่เอานี่
มามา
หนึ่งหนึ่งสิบสองเออสาม
ไป
สี่
โอ้โห
ห้าหกเจ็ด
พายุ
แปด
ตบมือตบมือตบมือพอแล้ว
โอ้โห
โอ้ยยูยูลูก
ลูกเลยลูกมือลูกมือลูกเลย
เออโอ้ ไฮโดรเล็กสุด มาเป็นได้ทุกอย่าง เออ บิดตามด้วย เฮ้ย อย่างเงี้ยโอ้โห คุณภาพสุด คุณภาพไป
ทำไม
ไป
ทงเหรอ ประกวดลอยกระทงเหรอะคะนางนพมาศ
ไปแล้ว
พี่
ช่วยสูบตีนิดนึง
นิดนึง
เสียวอะไร มันเจ็บอ่ะ
ได้จังหวะ
อ้าวมาดูหน่อยค่ะ
จังหวะดีมาก
โอ้โห แม่นางสีดา
นางนพมาศ มันต้องรออ๋อ มันจะแปะได้เลยค่ะข้างในมันจะไม่ลอก
อืม ใช่ลูกใช่ มันเป็นเซตของมันมา.